สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาที่แคมเดนทาวน์ เป็นชานเมืองของลอนดอน เดินทางมาไม่ถึง สิบห้า นาทีก็ถึงแล้ว อยู่นอกลอนดอนนิดนึง คุณจะเห็นว่าทางนี้เป็นร้านอาหารราคาย่อมเยา คนมาทานอาหารได้ ราคาไม่แพงมาก ทุกๆเชื้อชาติจะมาที่นี่กันมาซื้อของที่ระลึก แล้วค่อยกลับบ้านกัน เพราะราคาย่อมเยามาก เห็นเดินตรงนี้เป็นแม่น้ำ แล้วก็ คนจะมาเที่ยวกัน แล้วก็ มาซื้อของที่ระลึกเกี่ยวกับลอนดอนแล้วกลับบ้านกัน เป็นของ souvenir ราคาย่อมเยาจะไม่เหมือนในลอนดอนจะแพงมาก แต่ตอนนี้เดินมาไม่ถึงแค่ไม่ถึงสิบห้า สิบห้านาทีก็ ถึงแล้ว เป็นคน hang out มาทานอาหารได้ มีเรือบริการ มีอะไรทุกอย่างแถวนี้ คนเดินมาเที่ยวได้ ทุกๆเชื้อชาติก็มากัน ต่างคนต่างสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ จ้า ไม่มีใครถือสาใครนะจ้าแปลว่ามาเที่ยวสบายๆ เพราะวันเสาร์วันอาทิตย์เป็นวันหยุดทุกๆคนมาเที่ยวสามารถเที่ยวได้ก็ได้ ทุกเชื้อชาติก่อนจะกลับบ้านเขาก็จะมาซื้อของที่นี่แหละที่ไปไปฝากคนที่บ้านเป็นที่ระลึก เพราะว่าทั้งกระเป๋าเสื้อผ้าหรือว่ารองเท้าอะไรเป็นราคาย่อมเยา อ่านะ แล้วก็นี่เป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นเอ่อริเวอร์เป็นแม่น้ำที่สำหรับเปิดให้เรือเดินทางได้จ้า ในลอนดอนนะจ๊ะ เอ่อขอบคุณนะคะที่ได้ชมวิดีโอ นี้นะคะ เพราะว่า ทุกคนก็กินไอติมอร่อยๆนี่ มีหลากหลายเชื้อชาติมาเที่ยวที่นี่จ้า นี่ก็เป็นบริการเรือ โดยสารเที่ยวรอบลอนดอนได้ ราคาย่อมเยาไม่แพงมาก คนชอบมาเที่ยวกัน ให้อาหารปลาอาหารสัตว์ อาหารเป็ดอาหารไก่ก็ว่าไปจ้า นี่ เป็นเนี่ยสวยมากนะจ๊ะ เป็นคอมดันแคมเดนทาวน์จ้า มีเขารัก อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้ดีมาก จะไม่สกปรกจะทำความสะอาดสวยงามจ้า นี่ คนมาเที่ยวกันเยอะนะ วันเสาร์วันอาทิตย์ทุกครอบครัวจะ ไม่ทำงานกัน
He's from round the corner and he's a chip off the old block, isn't he?
นี
Yeah.
่
So we've got Luca, we've got Emmanuel.
มีการวันนี้มีโชว์ด้วย
We're going to play a little game called Word Pong.
Okay, very simple. There'll be a category, okay,
มีการโชว์ musical
and you have to say a word from that category until the audience
แล้วก็มี อ่า หลาย ๆ เชื้อชาติมาเที่ยวกัน
No deviation, no hesitation, no repetition.
คุณเห็นแล้วว่าบรรยากาศเป็นยัง ไง
So we'll do a little, a little practice round for you.
ขอบคุณนะ คะที่ได้
No repetition, no hesitation, no deviation.
อ่า มาเที่ยวที่ลอนดอนจ้า นี่เป็นบรรยากาศอ่าชานเมือง เดินจากลอนดอนมาถึงเพิ่งยี่สิบ นาทีก็มาถึงแล้วนะคะ สวยงามมากค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็มีการโชว์ตรงนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะสวัสดีจ้า